านนะ คือตัวกฎหมายเนี่ยมันเหมือนบ้านมันต้องมีโครงสร้าง บ้านมันอยู่ในบ้านเนี่ยมันต้องมีประกอบด้วยบุคคลหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างเนี่ยกฎหมายทั่วไปมันก็เหมือนบ้านหลังนึงแหละ เนี่ยกฎหมายเนี่ย มันเหมือนบ้านมันจะมีโครงสร้าง ในบ้านมันต้องมีคนใหญ่สุดและเล็กสุดนะเพราะฉะนั้นเรามาดูโครงสร้างทางตัวบุคคลก่อนของกฎหมายนี้ว่าเขากำหนดว่าใครมั่งที่อยู่ในบ้านนี้ และมีความสัมพันธ์กันยังไง อันนี้จะอยู่ในเอกสารผมอยู่ที่หน้า
ไม่มีเลขหน้า
เราไม่มีหน้าเปิดได้เลยครับ หน้านี้ครับ ที่ผมเขียนว่า นี่เลยครับ โครงสร้างภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับ หน้านี้ครับ หน้าวันหน้าที่3นะครับเนี่ยตัวนี้ครับที่เป็นแดงๆนะครับดูเนี่ย หน้าถัดจากหน้านั้นนะพี่มนต์นั่นแหละนั่นแหละ ทำไมผมต้องเขียนโครงสร้างให้ดู เพราะว่าในบ้านเนี่ยเราต้องติดต่อคนกับคนเยอะ แล้วการที่เราติดต่อคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายแค่โครงสร้างเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ดินยัง ลูกพี่ผมไปติดต่อมา เจ้าหน้าที่ยังพูดผิดอยู่เรื่องเลย เดี๋ยวอธิบายฟัง แต่ว่าเดี๋ยวฟังของที่ถูกจากทนายเชิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะเล่าของที่เจ้า ตอนนี้คือคุณต้องเข้าใจเวลาเราไปที่อบต.หรือองค์การปกครองท้องถิ่นเนี่ย เราไปเพื่อไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ความรู้เขาเนี่ย เราพูดผิดเป็นส่วนใหญ่ พูดผิดเป็นส่วนใหญ่นะ ทำให้คนที่ไม่รู้เนี่ย ไขว้เขวไปหมด เฮ้ย อะไรวะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ อะไรเหรอ มาฟังของถูกจากผมนี่ ดูโครงสร้างในบ้าน ถ้านี่เปรียบกฎหมายตัวนี้เปรียบกับบ้านหนึ่งหลัง เนี่ยคุณจะเห็นเลย อันนี้คือโครงสร้างตัวบุคคล เราเอาตัวแกนกลางก่อน กฎหมายนี้ออกมาเพื่อให้ใคร กฎหมายตัวนี้ออกมาเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเก็บรายได้มาบริหารตัวเองเป็นงบส่วนตัวนะ มันไม่ใช่งบเข้าราชการ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่างบตัวนี้ไม่ได้ไปซื้อเรือดำน้ำแน่ ใครเก็บได้เยอะก็เก็บเข้าตัวเองไปเลย ไม่ต้องส่งเข้ารัฐบาลนะ เพราะฉะนั้นถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไหนเก็บได้เยอะเขาก็พัฒนาได้เยอะ เขาก็จะพัฒนาตัวเองได้เยอะ และส่วนกลางก็จะต้องอุดหนุนงบลงมาเยอะ เพราะฉะนั้นงบตัวนี้คืองบให้เก็บส่วนตัวอย่างท่าจีนก็เก็บเข้าท่าจีน คอกควายก็เก็บเข้าคอกควาย อย่างผมอยู่บางจืด อย่างเงี้ยเราโรงแรมลอนดอนก็อยู่บางจืดเหมือนผม ก็เก็บเข้าอบต.บางจืด ตอนนี้คอกควายจะเปลี่ยนเทศบาลแล้ว ก็เป็นเราก็มีคอกควายด้วย ก็เก็บเข้าเทศบาลก็แล้วแต่เทศบาลมหาชัย เพราะฉะนั้น ก็เลยสิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างคือกฎหมายนี้เป็นการกระจายรายได้ เก็บใครเก็บต้องเก็บให้ได้ เพราะว่าคนที่ใหญ่กว่าก็คือรัฐบาลเขามองดูเหมือนเนี่ยผมเป็นรัฐบาล ผมให้พวกคุณเนี่ยเป็นเขตปกครองเนี่ยไปเก็บกันยังไง แล้วคุณเก็บกันไม่ได้ ผมก็ต้องอุดหนุนเยอะ ผมก็ต้องเรียกมาขวดแล้ว เฮ้ยทำไมมันเก็บกันไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้ เฮ้ยทำไมไม่เข้าใจกฎหมาย หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ให้ไปไม่พอ เพราะว่าผมจะไม่จ่ายตังค์ช่วยพวกคุณ พวกคุณต้องช่วยตัวเอง